เรามาต่อกันใน part ที่2ครับ โอเคครับ เราก็ได้เข้ามา ข้างในแล้ว เขาก็ จะจุดพลุหรือประทัดเองนะครับ โอเคครับ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับ เสียง น้องๆผมเองครับ โอเคครับ ต่อกันได้เลย โอ้ยครับ อาจจะ กระตุกนิดนึงนะครับ โอเคครับ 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 เราก็จะเข้าไปถึงหัวหน้ามันนะครับ โอเค โอเคครับ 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 จัดการไป จัดการไป จัดการไปครับ โอเคครับ จัดการไป จัดการไป โอเคครับ ได้เข้ามาข้างในแล้วครับ โอเคครับ อะไรเนี่ย เดี๋ยวเรามีธนู มีธนู โอเคครับ เราต้องระวังเอานะครับ เดี๋ยว วิ่ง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  โอเคครับ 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 จัดการไปครับ โอเคครับ โอเคครับ เดี๋ยวขออยู่แป๊บนึงครับ โอเคครับ เรามาต่อกัน มาเลย ไอ้อ้วน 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 มาเลย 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 โอเคครับ เราก็จะได้ ทำการเปิดสะพานแล้วนะครับ เราก็จะได้ทำการต่อสะพานไปที่อีกสะพานหนึ่งนะครับ โอเคครับ โอเคครับ เหมือนจะเป็นกับดักนะครับ เราก็ต้องผ่านไปให้ได้ โอเคครับ ผ่านมาได้แล้ว มาเลย โอเคครับ เราก็จัดการมาเข้าไปเรื่อยๆนะครับ เข้ามาเลย มาเลย โอเคครับ จัดการเข้าไป จัดการเข้าไป ยังไหวครับ ยังไหว เรียบร้อยครับ ปาดคอไป ยังไหวครับ ยังไหว โอเคครับ ยังไหวครับ โอเคครับ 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 จัดการไปครับ โอเคครับ จัดการเข้าไป โอเคครับ โอเคครับ เราก็ไปต่อกันเลยนะครับ มันจะเป็นด่านอีกแล้วนะครับ โอเคครับ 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 เราก็ไปต่อได้ ฟ้าบ ฟ้าบ โอเคครับ ไปเรื่อยๆครับ โอเคครับ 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 อะไรเนี่ย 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 โอเคครับ ไปต่อ โอเคครับ เราก็มาถึงด่านนี้แล้ว โอเค เราต้องระวังตัวนะครับ โอเคครับ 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 เราก็จะไปเรื่อยๆนะครับ ภาพอาจจะกระตุกนิดนึงนะครับ แต่ ก็พอดูได้ครับ โอเคครับ ดูมันจะถึง ด่านนี้แล้ว โอ้โอ้ เดี๋ยว โอเค ยังไหว โอเค โอเค เดี๋ยว โอ้ ไม่น่า โอ้ผมตาย อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ โอเคครับ จัดการไปจัดการไปจัดการไป จัดการไป โอเคครับ เดี๋ยว อย่าเพิ่งจะใจร้อนสิพี่ โอเคครับ ขาดครึ่ง โอเค โอเคครับไปต่อ โอเคครับ โอเคครับ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวอย่าเพิ่ง เดี๋ยวสิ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  เดี๋ยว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 ธนู เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งสิ อย่าใจร้อนอย่าใจร้อน อย่าเพิ่งอย่าใจร้อนสิผมเป็นซามูไรนะ อย่าใจร้อนอย่าใจร้อนเดี๋ยวเดี๋ยว บอกอย่าใจร้อนไงคุณฟังไม่เข้าใจเหรอ โอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เดี๋ยวอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งนะครับขอหยุดไว้ก่อนแค่นี้ก่อนนะครับ โอเคครับมาต่อกัน โอเคครับไปต่อกันเลย อะไรไอ้อ้วน มาสิอ้วน จัดการไป โอเค มา มาเลย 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 โอเค เดี๋ยว อย่าเพิ่ง โอเค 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 อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง โอเค โอเค เดี๋ยว อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่ง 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 เดี๋ยว อย่าเพิ่ง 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 อ้อ เดี๋ยว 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 โอเค เดี๋ยว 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 เจอเข้าไปหนักเลยเรา เจอเข้าไปหนักเลย หนัก หนักเลย หนักเลย เดี๋ยว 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 โอเค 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 ยังไหวครับ ยังไหว โอเคครับ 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 จัดการไอ้อ้วนได้แล้ว เหลือแต่ลูกน้องไอ้อ้วนนะครับ จัดการไป เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าเพิ่ง โอเค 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 อยากตายนักใช่ไหม ลูกพี่แกตายไปแล้ว ลูกพี่แกตายไปแล้ว มาสิ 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 โอเคครับ ชนะไปแล้ว โอเคครับ แล้วก็ขอจบ part ที่ 2 ไว้ ณ ที่นี้นะครับ โอเคครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ